ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ผมก็จะมาสอนบูสหมุนหรือว่าไอ้ที่เขาพูดกันว่าอะไรสามร้อยหกสิบองศาอะไรนั่นนะครับนะครับ ก็คือคอนเซปต์ก็คือง่ายๆครับสองนาทีต้องทำเป็นเหมือนเดิมครับเรามาทวนอันแรกก่อนที่ผมสอนไปคือ Shift A นะครับ นะครับ Shift A คลิกซ้ายคลิกขวา space bar นะครับ นี่ฮะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆฝึกกันไปถึงไหนแล้วนะครับนะ นะครับ ทีนี้นะครับจะหมุนยังไงนะครับผมเพิ่มให้อีกปุ่มหนึ่งแล้วกันเป็น เอ เอส นะครับ โอเคไหมฮะ Shift เอ เอส นะครับเหมือนเดิม เอาง่ายๆครับเราไม่ต้องรีบครับเวลาฝึกอะนะครับเวลาฝึกเราไม่ต้องไม่ต้องรีบนะครับ Shift เอ เอส คลิกซ้ายคลิกขวา Space Bar เนาะ อันนี้บูตขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ฮะ นะครับ เป็นไงฮะงงไหมฮะ Shift เอ เอส คลิกซ้ายคลิกขวา Space Bar เพิ่มไปปุ่มเดียวนะครับแค่นี้เอง ซ้อมก็ไม่ต้องรีบครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะมาสอนแบบบูทคนนะครับแบบว่าเช่นจากตัว อ่าเอาง่ายๆก็คือแบบเราจะแทงจากคนนี้นะครับแล้วมามางัดขึ้นตรงคนนี้นะครับคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเขาเรียกบูทคนนะครับการบูทมันมีหลายรูปแบบนะฮะอ่าเราที่เราได้ใช้กันจริงๆก็จะประมาณนี้นะครับนะครับก็ ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะ ปีกระต่ายของเรานะครับขอให้ทุกท่านนะครับที่ผ่านเข้ามาดูคลิปหรือว่าที่ติดตามหรือไม่ติดตามก็ไม่เป็นไรนะครับก็คือขอให้มีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ